อยากจะรู้จริงๆเลยว่า Honda Accord ราคา 159,000 บาทเนี่ย มันมีดียังไง โอ้โห ภายในกว้างขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเบาะนิ่มมากเลยอะ ยืดขาได้สบายเลย เฮ้ย พอได้ลองนั่งฝั่งคนขับแล้ว โอ้โห เบาะใหญ่ไม่พอ หน้าจอมีระบบถอยจอดอัตโนมัติให้แบบนี้ เหมาะมากสำหรับคนที่ถอยเข้าซองไม่ค่อยเก่งแบบเราอะและถ้าพูดถึงระบบความปลอดภัยอะ Accord อะจัดเต็ม ว้าย มีทั้งระบบ Honda Sensing Lock Lane สั่งการด้วยเสียงก็ได้ อุ๊ย มีเบรกอัตโนมัติด้วยเหรอ ดีอะโอ้โห แล้วเวลาลืมของนะ ไม่ต้องลงจากรถไปหยิบเลยอะเราหยิบตรงนี้ได้เลย กว้างมาก แต่ถ้าชอบธรรมชาติ อ้าว หายไปไหนอะอ๋อ อยู่นี่ แต่ถ้าชอบธรรมชาติบอกเลยว่าคันนี้ได้ feel มาก สามารถขึ้นมาดูอากาศแบบนี้ได้เลย หุยหลังคามีรู Honda Accord G10 นั่นเองเฮ้ย อันนี้สตาร์ทอยู่นะ บอกเลยว่าเครื่องเงียบมากลองฟังสิ ได้เครื่องไฮบริดอัตราการสิ้นเปลืองแค่ 23 โลลิตร ใครชอบเดินทางไกลอยากนั่งสบาย และชอบหลังคามีรูต้องรีบจัดเลยค่ะ คันนี้ Honda Accord G10 เป็นตัว Hybrid Tech รถปี 2021 ซึ่งราคาน่ารักมาก คุ้มค่าสุดๆเพียง 1,59,000 บาทเท่านั้น อย่าลืมรีบจองกันนะทุกคน เพราะว่าจองแค่ 99 บาทเท่านั้น ใครนะคะอยากได้คันนี้สามารถจิ้มหน้าโปรไฟล์ทักหามาได้เลย ใจร้อนโทรมาได้ค่ะ ชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามไว้ให้ฟองด้วยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย